อันถัดมาครับ เราจะแบ่งครึ่งมุมนะครับอ่าเรามีแบบนี้เขาเรียกว่ามุม มุมกี่องศาไม่รู้ครูไม่ได้วัดนะครับ แต่เราจะแบ่งครึ่งมุมนี้นะครับ วิธีการก็คือใช้วงเวียนเหมือนเดิมครับ กางวงเวียนพอประมาณไม่ต้องใหญ่มากนะครับ จิ้มไปที่จุดยอดมุม แล้วลากให้ตัดแขนของมุมทั้งสอง อ่าแบบนี้เห็นไหมครับ นะ จากนั้นทำยังไงต่อครับ นักเรียนอาจจะเปลี่ยนองศาของวงเวียนก็ได้ หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับนะครูเลือกที่จะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ จะได้รูปที่สวยงาม แล้วครูมาลากมาจิ้มตรงจุดตัดตรงนี้ เราก็ลากส่วนโค้งไว้หนึ่งที่ จิ้มตรงจุดตัดตรงนี้ ลากส่วนโค้งอีกหนึ่งที่ครับ นักเรียนจะเห็นจุดตัดตรงนี้นะ ใช่ไหม จากนั้นนะครับ นักเรียนเอาไม้บรรทัดทาบครับ จากจุดยอดมุมฝั่งนี้ไปถึงจุดตัดตรงนี้นะครับ เล็งให้ดีๆนะ นักเรียนครับ เราก็ลากเส้นไปเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับ มุมนะครับ ตรงนี้ สีเหลืองเห็นไหม นะครับ จะ กางเท่ากับมุมตรงนี้ หรือพูดง่ายๆว่าเส้นนี้แบ่งครึ่งมุมนี้นั่นเอง นี่คือการแบ่งครึ่งมุม ง่ายๆครับ นักเรียน